สวัสดีครับ สวัสดีกับรายการเกษตรกล้วยๆ นี้รายการเกษตรกล้วยๆจะพาท่านผู้ชม มาเยี่ยมชม สวนหย่อม สวนครัว อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เราอยู่ในพื้นที่ ศูนย์ราชการของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เป็น พื้นที่ตัวอย่างนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับที่ ทำให้พี่น้องเกษตรกรเรา ทำให้เป็นแบบอย่างเราได้ครับ นี้ก็ทำเป็นสวนหย่อมด้วยนะครับที่ให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นสวนครัวไปในตัวนะครับ นี่ก็ยังมีศาลาครับเป็นศาลาของ เสด็จพ่อร.9นะมีพระบรมฉายาลักษณ์ เป็นเสด็จพ่อร.9ริมรั้วเขาจะปลูก เป็นต้นชะพูนะครับ และพื้นที่ว่างที่ยังไม่ได้ปลูกอะไร ก็จะเป็นปลูกถั่ว บราซิลนะครับ เนี่ยถั่วบราซิลก็เหมือนใบถั่วลิสงครับ ปลูกคลุมดินคลุมวัชพืชไว้นะฮะ มาเดินดูพื้นที่โดยรอบๆของ สวนหย่อมสวนครัวนะครับ ก็จะจัดสวนเป็นรูป เลข10นะครับ จะเป็นรูปเลข10เนื้อที่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ1งานนะครับ100 ตารางวานะครับ ในทุกพื้นที่ครับจะเป็นพืชผักที่กินได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น มะเขือเทศนะครับเอาไว้ส้มตำ ทำส้มตำ ก็สังเกตดูนะครับ ริมรั้วนะครับ ก็เป็นผัก ขึ้นช่าย กลับแล้วนะเหรอ อ๋อไปทำงานต่อครับผม อันนี้ก็เป็นนะเจ้าของ ที่ดูแลสวนนะครับ ที่ได้คุยกับ น้าแล้วครับเขาจะดูแลช่วงเช้าช่วงเย็นรดน้ำ ปลูกต้นไม้นะครับ เห็นนะครับ นี้ระหว่างตึกครับในสวนหย่อม ก็จะเป็นมะละกอครับ นี่เป็นมะละกอกินสุกครับนี่เป็นพันธุ์โกโก้นะครับ ลูกยาวเป็น 50 เซนเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันก่อนนะครับ ที่เห็นเป็นสีเหลืองๆนี่ ไม่ใช่ มีอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรตายไม่เป็นเศษหญ้าครับ เป็นต้นของกระชายครับ ลุงให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าเป็นกระชาย ช่วงอายุ ที่มันแก่มันจะ ผลัดใบอย่างนี้ครับล้มหมดนะครับในดินจะมีหัวของกระชายอยู่ นะครับ จะปลูกกระชายไว้ครับตอนนี้เป็นใบของกระชายครับ ที่ล้มทับเป็นปุ๋ยในอนาคตครับ ริมรั้วจะปลูก กะเพราบ้างนะครับ นี่เป็นกะเพราครับ ก็มาเห็นมีคนมาเก็บกินนะครับ สังเกตว่าพื้นดิน นะครับเขาจะใส่ปุ๋ยคอกครับ นี่เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ ทุกพื้นที่ เป็นมูลค่าหมดนะครับ นี่กะเพราเรียงมาครับ ฝั่งจากกะเพราสิ้นสุดก็เป็น มะเขือครับ นี่เป็นมะเขือ นะครับ ต้นสวยงามมากครับ นี่ลูก ลุงบอกว่าเพิ่งเก็บลูกไป เมื่อเช้านี่เก็บกันทุกวันนะครับ เป็นลูกเป็นมะเขือ ถัด จากมะเขือเป็นทางเดินนะครับมาตรงกลางของแปลงครับ จะแต่งไปด้วยต้นดอกแคครับ จะ ตัดเป็นรูปบอนไซครับเหมือนต้นบอนไซเป็นกิ่งเป็นพุ่ม นะฮะ เห็นต้นเล็กๆครับกระดอกก็มีแล้วครับเก็บดอกแล้ว แล้วก็ จัดสวนไปด้วย ข้างรั้วนะครับที่เป็นสัญลักษณ์เลข10นี้จะปลูก มะเขือเทศ พันธุ์เชอรี่นะครับ เป็นมะเขือเทศพันธุ์เชอรี่นะครับ ลูกดกมากครับ สวยมากครับ ก็ทุกอันครับจะเป็นผักปลอดสารพิษ ไม่ใช้สารเคมีครับ เป็นอินทรีย์ล้วนๆนะครับ จากนั้นก็ มีต้นพริก นะครับ พริกชี้ฟ้า กำลังออกดอกเลยนะครับ พริกชี้ฟ้า เห็นแล้ว สบายตาครับ นะ ในเกาะกลางนะครับที่ทำเป็นเกาะเป็นสัญลักษณ์เลข10นี่จะขุดเป็น คลองไส้ไก่ไว้ครับ ไปปลูก มะเขือเทศ เป็นแนวรั้วเลยครับ อ่อนซ่อนเลยเนาะอ่อนซ่อน ลูกดกมากครับ เป็นสัญ ในสัญลักษณ์เลข10นะครับได้ถูกขุดเป็นคลองไส้ไก่ ไปปลูกจำพวก บัวนะครับบัว แล้วก็เลี้ยงแหนแดงนะครับไว้ครับ มะเขือเทศเชอรี่ นะครับ ก็เป็นผลไม้อ๋อ มองข้ามไปครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักบุ้งนะครับ เป็นแปลงผักบุ้งนะครับ ก็ทุกพื้นที่ครับก็ใช้อย่างมีคุณค่าเต็มคุณค่าเลยนะครับ เป็นผักนั้นเลยครับ ก็ทำทางเดินเป็น ไม้ขอนเป็นสะพานข้ามไปครับ ตรงกลางก็จะปลูก กล้วยหอม ฟักทองนะฮะ แล้วก็มะละกอนะครับ แล้วในคลองที่ทำไว้ครับที่คุณลุงบอกว่า ก็จะเป็น อะไรฮะ เลี้ยงปลาหมอปลานิลไว้ครับ คลองนี้ไม่ลึกครับ ประมาณ แค่30 เซนนะครับความกว้างก็ประมาณ 1.20 เมตรนะครับ ของตัวคลอง ที่ขุดไว้นะครับ แล้วทำเป็น ฝายน้ำล้นนะครับเป็นกระสอบทรายกั้นไว้ นะฮะ ฝั่งนี้ก็ พักน้ำไว้ก่อนนะครับยังไม่ปล่อยนะครับ ก็คือจะเลี้ยงปลา สลับกันไปครับ มาดูครับส่วนท้ายๆของแปลงนะครับ มะเขือเทศ ลุงให้ทำเป็นสะพานข้ามครับ ก็จะมีทำปุ๋ยหมัก พืชสด ปุ๋ยหมักใบไม้แห้งนะครับ และทุกที่ทุกทางครับก็มีผักเลยมะเขือ ครับ อันนี้เป็นคะน้าเม็กซิกัน นะฮะเอาไว้ผัดน้ำมันหอย อร่อยมากครับ ดูส่วนด้านหลังครับที่ลุง บอกเมื่อกี้ครับ เป็นผักกินใบนะนี่เป็นก้าพันธุ์พริกนะครับ นี่เป็นผักกินใบ ก็เหมือนกะหล่ำนะครับ จะได้กินใบได้ตลอด จำชื่อไม่ได้ลุงบอกเมื่อกี้นะ สังเกตนะครับ มะเขือ ต้นไม่ใหญ่ครับแค่คืบนะแค่คืบเดียวนะครับ มีหมากมีลูกแล้วครับ นี่เป็นมะเขือยาวสีเขียวนะ มีหมากมีลูก แปลกจังเลยครับ ถัดไปก็จะเป็นสวนพริกครับพริกชี้ฟ้า สูงก็ประมาณ2 คืบเองครับ แต่ลูกดกมากครับ มีแต่ลูก เต็มไปหมดครับ ก็นี้เป็นสวนพริก สวนพริก ในระหว่างสวนพริกก็จะ รวมไปด้วยไอ้ต้นอะไรฮะ มันหวานญี่ปุ่นนะครับเป็นมันหวานญี่ปุ่น ม่วง Purple Sweet นะครับ ปลูก แซมต้นพริกอยู่นะครับ ปลูกแซมต้นพริกนะครับ และถัดมาก็จะเป็น แปลง หอมแบ่งนะหอมแบ่ง ลุงบอกว่าให้ปลูกผสมผสานกับต้นผักชีนะครับเพื่อจะไล่แมลงไปในตัวด้วยนะครับ เขียวงามครับเด็ดกินใบครับไม่ต้องถอน เด็ดกินมันก็แตกมาใหม่ก็กินได้เรื่อยๆครับ นี่ครับก็เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนที่มาศูนย์ราชการของจังหวัดมหาสารคามครับอันนี้ก็ ดงสะระแหน่เลย นี่ครับ สะระแหน่ อ่อนซ่อนแท้นะครับอันนี้บัก ต้นมะนาวครับ นะครับ ทั้งปลูกลงดินนะฮะ และปลูกใส่กระถางครับพื้นที่ที่ปลูกนี้ก็ ไม่ถึง1งานครับ ประมาณ70ตารางวานี่ได้ นี่ก็จะเป็นผักกินใบที่ปลูกใส่กระถาง แต่ห่มฟางนะครับลุงบอกว่านั้นเป็นแปลงกระชายครับ ที่ห่มฟางอยู่ โอเคครับ วันนี้กับรายการเกษตรกล้วยๆก็จะพาพี่น้องมา เยี่ยมชม สวนหย่อม สวนครัว หรือสวนผสมผสานนะครับ นะ ให้พี่น้องเอาไปเป็นแบบอย่างกันได้นะครับ เหมือนที่ศูนย์ราชการ จังหวัดมหาสารคามได้ทำเป็นแบบอย่างแบบนี้ นะครับ ก็ ทางรายการเกษตรกล้วยๆก็ขอ จบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ